อ่ะยกกันมา ขัน ขน้อย บอกน้ำกล
อืม ขน้อย
มาขอบวชขอเฮียน
มาขอบวชขอຮຽນ
นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ນຳພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ
ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ
จงปกปักรักษา
ຈົ່ງປົກປັກຮັກສາ
ยกมือขึ้น ยก เอาลงกดเด้อ นะโมตัสสะ
ນະໂມຕັດສະ
ภะคะวะโต ภะคะวะโต
ພະຄະວະໂຕ
อะระหะโต
ອະລະຫະໂຕ
สัมมา
ສຳມາ
สัมพุทธัสสะ
ສຳພຸດທັດສະ
นะโมตัสสะ
ນະໂມຕັດສະ
ภะคะวะโต
ອະລະຫະໂຕ
อะระหะโต
ອະລະຫະໂຕ
สัมมา
ສຳມາ
สัมพุทธัสสะ
ສຳພຸດທັດສະ
นะโมตัสสะ
ນະໂມຕັດສະ
ภะคะวะโต
ພະຄະວະໂຕ
อะระหะโต
ອະລະຫະໂຕ
สัมมา
ສຳມາ
สัมพุทธัสสะ
ສຳພຸດທັດສະ
อุกาสา
ອຸກາສາ
วันทา
ວັນທາ
มิพันเต
ມິພັນເຕ
สาพัง
ສາພັງ
อะปะราทัง
ອະປະລາຫັງ
ขะมาทา
ຂະມະຫາ
มิพันเต
ມິພັນເຕ
มายากตัง
ມະຍາກະຕັງ
ปุญญัง
ປຸນຍັງ
สามินา
ສາມິນາ
อนุโม
ອະນຸໂມ
ทิตาพัง
ອິຕາຫັງ
สามินา
ສະມິນາ
กะตัง
ກະຕັງ
ปุญญัง
ບຸນຍັງ
ไมหัง
ໄມຫັງ
ขะตัพพัง
ພະຕາພັງ
สาธุ
ສາທຸ
สาธุ
ສາທຸ
สาธุ
ສາທຸ
อนุโมทามิ
ອະນະໂມທາມິ
อุกาสา
ອຸກາສາ
กาลุญญัง
ກາລຸນຍັງ
กัตตาวา
ກັດຕະວາ
ปัปปัสสัง ปัปปัสสัง
ປັບພາສັງ
เทถา
ຕີຫາ
เทถา
ຕີຫາ
มังพันเต
ມັງພັນເຕ
อนุกัมปัง
ອະນຸກຳປັງ
อุปาทายะ
ອຸປະຫາຍະ
ทุติยัมปิ
ທຸຕິຍຳປິ
อาหังพันเต
ອະຫັງພັນເຕ
ปัปปัสสัง ปัป
ປັບ
ปัสสัง
ພາສັງ
ญาจามะ ญาจามะ
ญาตามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อาหังพันเต
อาหังหันติ
ปัปพัสสัง
ปะภาสัง
ญาจามะ
ญาจามะ
สัพพะทุกขา
สหาหุขา
นิสรณะ
นิสรณะ
ทัสสิกะ
ตัสกะ
ลานัตถายะ
ลานาหายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสวัง
อาเหตวา
อาหิตวา
ปัปพะเทถา
ปะ
ปัปพะเทถา
ปัปพะหิหา
มังพันเต
มังหันติ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาหายะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
สัพพะทุกขา สัพพะทุกขา
สัพพะหุขา
นิสรณะ
นิสรณะ
สัสสิกะ
นะ
สัสสิกะ
สัสสิกะ
ลานัตถายะ ละนัต
ลานัต
ถายะ
ทายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
หาเหตวา
ขาหีตาวา
ปัปพะเทถา ปัปพะเทถา
ปัปพะหิหา
มังพันเต
มังหันติ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
สัพพะทุกขา
สัพพะหุขา
นิสรณะ
ทิสรณะ
สัสสิกะ สัสสิกะ
สัสสิกะ
ละนัตถายะ
ลัต
ละนัตถายะ
ละนัตถายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง กาสาวัง
กาสาวัง
หาเหตาวา
อาทีตาวา
หาเหตาวา
อาหีตาวา
เหเอหอเหหาเหตาวา
คาหีตาวา
ปัปพะเทถา เข้าปัปพะเทถา
ปัปพะหิหา
มังพันเต
มังหันติ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปา
อุปา
ทายะ
ทายะ
เยสา
อีสา
โลมา
โลมา
นะขา
นาคา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นาคา
โลมา
โลมา
เกสา
กีสา
เกสา
กีสา
เกสา
กีสา
ขามา เอากากเสื้อผ้าซ้ำตัว ไป จงกระสันบ่มีบ่อืมเดี๋ยว นะ หูเขาเวียนขึ้นมา อ่ะเอามือนี้ไป ขับลง อ่ะ อันนี้เป็น อ่ะดีครับ อ่ะนั่งเกาลงคือเก่า ครับ สามเทื่อ อุกาสา
อุกาสา
วันทา
วันทา
มิพันเต
มิพันตี
สัพพัง
สะพัง
อะปะลาทัง
อะปลาหัง
ขะมะถา ขามะถา
ภามัฏฐา
มิพันเต
มิทันตี
มะยะกะตัง
มะยากะตัง
ปุญญัง
บุญญัง
สามีนา
สามีนา
อะโนโม
อนุโม
ทิตัพพัง
อิตะพัง
สามีนา
สามีนา
กะตัง
กะตัง
ปุญญัง
บุญญัง
ไมหัง
ไมหัง
ข้าตัพพัง
ขะตะพัง
สาธุ
สาหุ
สาธุ
สาหุ
สาธุ
สาหุ
อนุโมทามิ
พะ อะนะโมหามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
โมเมนนะโมตัสสะเด้นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธัง
สาระนัง
สารานัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สาระนัง
สารานัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
สังฆัง
สังฆัง
สาระนัง
สารานัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สาระนัง
สารานัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สาระนัง
สารานัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สาระนัง
สารานัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตาติยัมปิ
ตาติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สาระนัง
สารานัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตาติยัมปิ
ตา
ตาติยัมปิ
ตาติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สาระนัง
สารานัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตาติยัมปิ
ตาติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สาระนัง
สารานัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ติสรณคามนังนิธิตัง อุกาสา
อุกาสา
อามาพันเต
อามาหันติ
ปานา
ปานา
ทิปาตา ทิปาตา
ทิปัตตา
เวรมณี
วิลานมณี
สิกขา
สีขา
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะหัง
สมา
สามา
ทิญามิ
ทิยามิ
อะทินนา อะทินนา
อะหินา
ทานา
ทานา
เวรมณี
วิลา
เวรมณี
วิลามณี
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะหัง
สมา
สามา
ทิญามิ
ติยามิ
อาคม อาคม
อาหุม
มาจา
มาจา
ดิญา ดิญา
ดิยา
เวรมณี
วิรามณี
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะหัง
สมา
สามา
ทิญามิ
ทิยามิ
มาลา
มาลา
วมุสา
มุสา
วาทา วาทา
วาหา
เวรมณี
วิรามณี
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะหัง
สมา
สามา
ทิญามิ
ทิยามิ
สุดา สุดา
สุดา
มิลายะ
มิลายะ
มัสสะ
มะสะ